ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้งานวิจัยลับของริมุรุจะเสร็จทันการพอดี ริมุรุรีบหยิบไอเทมที่เพิ่งทำเสร็จเรียบร้อยออกมาอย่างว่องไว เวลล่าลาเมลิสและมิลิมทั้งสามคนส่งสายตาอันเปี่ยมไปด้วยความสนอกสนใจที่เห็นไอเทมในมือของริมุรุ และต่อมาริมุรุได้พูดว่าทุกคนจับตาดูให้ดีๆ สิ่งที่อยู่ตรงนี้คือไอเทมสุดพิเศษ มันเป็นของที่ฉันเฝ้าพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้นับเป็นนวัตกรรมปฏิวัติวงการเลยก็ว่าได้ เจ้าสิ่งนี้นอกจากจะมีประโยชน์ต่อการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในเขาวงกตตอนนี้แล้ว ยังช่วยสร้างความหรรษาแบบใหม่ให้กับชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราอีกด้วยริมุรุกล่าวก่อนแจกไอเทมให้ทั้งสามคนทีละอัน ถึงวันนี้มิลิมจะปรากฏตัวแบบเหนือความคาดหมาย แต่ถึงยังไงริมุรุก็ตั้งใจจะเรียกเธอมาตอนที่ใช้งานจริงอยู่แล้ว ดังนั้นจึงไม่มีปัญหาอะไรเพราะริมุรุได้เตรียมส่วนของเธอเอาไว้แล้ว ริมุรุได้รับไอเดียพัฒนาโฮมนคูดมนุษย์เทียม ที่ดยุคเอรันโดใช้งานก่อนหน้านี้ มันจุดประกายความคิดที่ว่าหากเตรียมร่างชั่วคราวเอาไว้ใช้ก็น่าจะพอทำเรื่องสนุกๆได้บ้างขึ้นมา หลังจากที่ได้รับไอเทมจากริมุรุ ลามาริสเลยพูดว่าอะไรกันหนาเจ้านี่ แล้วก็ด้วยไม่ริม ข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ใช่ของกินหรือเปล่า ตามด้วยเวลล่า ข้าว่าโครงสร้างของมันเหมือนกับที่ใส่ดวงวิญญาณอยู่นะ ทั้งสามคนต่างเอ่ยปากแสดงความคิดเห็นออกมา แล้วริมุรุก็เลยคิดว่าเรื่องนั้นเก็บไว้ก่อนเถอะนะ ลามาริสนี่ไม่ใช่ของกินสักหน่อย เธอคิดว่าอะไรก็ตามที่ฉันเตรียมให้จะเป็นของกินหมดทุกอย่างเลยหรือไง แต่ช่างเถอะ คนที่ตอบได้ใกล้เคียงที่สุดก็คือเวลล่า นี่คือของที่ซึ่งทำเลียนแบบภาชนะใส่ดวงวิญญาณ ขณะถ่ายโอนสติสัมปชัญญะไปสิงยังโฮมุนคูดเฉลียงทางเดินแห่งวิญญาณจะเริ่มก่อตัวเป็นรูปร่าง ด้วยเทคนิคเวทมนต์พิเศษ เมื่อวิเคราะห์ประเมิน ในส่วนพื้นฐานเสร็จแล้ว ก็จะค่อยจัดการโครงสร้างออกมาตามรูปแบบฉบับของริมุรุ มันคือวัตถุซึ่งกลายมาเป็นภาชนะใส่แกนมารศักดิ์สิทธิ์แบบเดียวกันกับที่บุรุให้คุณเทนี่ไปนั่นเอง หรือเรียกอย่างเป็นทางการว่ากิจิคอน ดวงวิญญาณเทียม แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดกับเวลล่าว่า เวลล่าตอบเกือบถูกเลยนะเนี่ย นี่คือของที่ซึ่งทำเลียนแบบภาชนะกักเก็บวิญญาณ อย่างที่เรารู้กันอยู่ เราไม่สามารถตัดเตรียมดวงวิญญาณเองได้ ฉันเลยลองสร้างของเทียมทดแทนมันขึ้นมา แล้วเวลล่าตอบกลับมาว่า โอ้ แล้วทำไมถึงต้องทำของแบบนี้ด้วยล่ะ เวล่าเอ่ยถามอย่างคล่องปากเขาคงกำลังเห่อที่ริมุรุบอกเขาว่าคำตอบของเขาเกือบถูกริมุรุไม่จำเป็นต้องวางมาดแม้แต่น้อย คันจะรีบชี้แจงจุดประสงค์ไปเลยก็ย่อมได้ แต่ก่อนอื่นริมุรุอยากให้พวกเขาฮือฮากันสักหน่อย อุตส่าห์ตั้งใจสร้างมันขึ้นมาทั้งที แค่นิดเดียวก็ยังดี เดี๋ยวริมุรุเลยพูดว่าใจเย็นๆใจเย็นๆฉันบอกแล้วไงว่าเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ที่สำคัญกว่านั้นคือนี่ต่างหากผู้นายลองถือมันไว้แล้วจินตนาการถึงอสูรที่ตัวเองชอบดูสิ ริมุรุเก็บเรื่องจิตติคอนเอาไว้ทีหลังก่อนหยิบลูกแก้วสีดำออกมาแล้วส่งให้กับทุกคน เวล่ามองลูกแก้วอันเท่ากับปั้นขนาดใหญ่ แล้วเอียงคอสงสัยและเวล่าเลยพูดว่าหืม ร่างอะไรก็ได้เหรอพอได้ยินคำถามของเวล่าริมุรุเลยพูดว่า อาจเป็นอสูรที่มีตัวตนอยู่จริง หรือจะเอาตัวที่เหนือความคาดหมายกว่านั้นก็ได้ พอริมุรุพูดจบเวล่าเลยพูดว่าแปลว่ากอบลินหรือออร์คฮอนแรบบิทกระต่ายมีเขา หรือว่า ogre bear หมีกินคนก็ไม่มีปัญหาใช่ไหม แล้วริมุรุเลยตอบกลับว่าแล้วแต่นายขอแค่เป็นตัวที่ชอบก็พอ แต่หลังจากนี้จะบ่นว่าไม่ถูกใจไม่ได้นะ พอริมุรุพูดจบเวล่าเลยพูดว่าหืมอสูรหรือเราตั้งใจจะสร้างมันขึ้นมาต่อกรกับพวกผู้ท้าทายเขาวงกตเลย พอได้ยินแบบนั้นริมุรุเลยตอบกลับไปว่าถูกเพลงเลย แล้วเขาพลางคิดในใจว่า ในเวลาแบบนี้หมอเนี่ยหัวไวเหมือนเคย ราวกับเข้าใจคำอธิบายของเขา ทุกคนต่างถือลูกแก้วสีดำแล้วเริ่มจินตนาการ ลูกแก้วสีดำลูกนี้มีชื่อเรียกว่า Master Core แกนจิตอสูร การจะสร้างมันให้สำเร็จได้จะต้องอาศัยแกนวิญญาณของคาลิบดีสเดิมทีมันแยกอยู่ในกระเพาะของริมุรุอยู่แล้ว แต่อาจารย์ลาเฟลได้ทำการวิเคราะห์ให้จนเสร็จพลัน มันเป็นทั้งแกนของอสูรขนาดมหึมา และเป็นต้นกำเนิดของพลัง ดูเหมือนว่าตอนที่ได้ขึ้นเป็นจอมมารริมุรุก็ได้บริโภคพลังด้านลบเหล่านั้นไปจนหมดแล้ว เพราะงั้นในปัจจุบันถึงได้เหลือแต่เปียกโดยปริยาย ทั้งนี้ทั้งนั้นมันยังเป็นสื่อในการป้องกันภาชนะกักเก็บดวงวิญญาณได้อย่างเหมาะเจาะทีเดียว และนอกจากนี้หลังผ่านไปสักระยะหนึ่ง แกนเวทในชั้นบรรยากาศจะไปติดหนึบอยู่กับ Master Core และให้กำเนิดอสูรขึ้นมา โดยเรียกรูปร่างจากความปรารถนาของแต่ละคน และต่อมาริมุรุเลยพูดอีกว่า เป็นไงบ้างน่าสนใจใช่ไหมล่ะ เขาคิดในใจอีกว่าอย่างที่เวลล่าบอก พวกเขาใช้เจ้านี่สร้างอสูรขึ้นมาตอบโต้กับผู้ท้าทาย แล้วมันยังเป็นเหตุผลหลักที่บุรุษเรียกทุกคนมารวมตัวกันในครั้งนี้อีกด้วย อันที่จริงไม่ใช่แค่นั้น แต่สงสัยว่าคงไม่มีใครยอมฟังเขาแล้ว ทุกคนต่างกำลังมองดูอสูรที่ตนให้กำเนิดออกมา ด้วยท่าทางประทับใจริมุรุชำเลืองมองทั้งสามคน ก่อนที่จะสร้างอสูรของตัวเองออกมาบ้าง ลูกไฟวิญญาณซึ่งเป็นร่างโปร่งแสงสีจางลอยเถงๆอยู่ในกลางอากาศ หรือก็คือ ghost ผีนั่นเอง แม้ไม่มีสถานะ แต่ความสามารถพิเศษของมันคือการเรียนรู้ ลบล้างกายภาพ เนื่องจากเป็นวิญญาณการโจมตีทางกายภาพจึงไม่มีผล จุดเด่นเฉพาะตัวของอสูรตนนี้จึงเป็นการโจมตีด้วยเวทมนต์ โดยไม่ใช้วิธีทางกายภาพเลยนั่นเองลำดับต่อมาคือเวลล่าอสูรที่ยืนอยู่นั้นเป็นโครงกระดูก skeleton แม้ไม่อาจเสกเวทมนต์คาถาแต่สามารถไปเรียนรู้เอาตอนเติบใหญ่ได้หากวิวัฒนาการตัวเองจนถึงขั้นสูงเมื่อไหร่ก็น่าจะศึกษาวิถียุทธได้เหมือนกันต่อมาด้วยมิลิมร่างดึงดังดุจของเหลวทว่าปราศจากมือและเท้า สีแดงแจ๋สะดุดตาเสียยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้นสไลม์นั่นเองแล้วริมุรุเลยคิดว่านี่เธอ แล้วเขาเลยพูดออกไปว่า เฮ้ยทำไมถึงเป็นสไลม์ล่ะกวนประสาทฉันหรือไงแล้วมิลิมเลยตอบกลับมาว่าเปล่านะก็เจ้าบอกเองนี่ว่าเป็นอสูรที่ชอบ มีปัญหาตรงไหนกัน พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยคิดว่าโดนย้อนกลับมาจนได้เฮ้ยช่างมันเถอะ เจ้าตัวเองก็ดูท่าทางดีใจ แล้วทำตาเป็นประกายพูดว่าสไลด์ด้วยแต่ถึงยังไงริมุรุก็อยากจะถามว่าทำไมต้องเป็นสีแดงแจ๋อยู่ดีปิดท้ายด้วยลามลิสอัศวินไม่สิชุดเกราะเหรอมันคือ Ridge Wing Armor ชุดเกราะเคลื่อนที่ ถึงจะเป็นแบบ full plate เกราะเต็มตัวแต่ดูซอมซ่ออย่างบอกไม่ถูกแต่ว่ามันกลับตัวสูงที่สุดในบรรดาอสูรที่พวกริมุรุ เนรมิตขึ้นมาซึ่งตรงกันข้ามกับลามลิสผู้มีส่วนสูงน้อยนิดเสียเหลือเกิน ฉะนั้นจึงเข้าใจว่านั่นอาจเป็นเหตุผลที่เธอสร้างอสูรขนาดใหญ่ขึ้นมา ริมุรุเดาว่าข้างในน่าจะกว้างด้วยสมกับเป็นลามลิสจริงๆทุกคนต่างจับจ้องอสูรที่ตนให้กำเนิดออกมาอย่างสนอกสนใจ แต่ว่าเรื่องเซอร์ไพรส์นั้นคือต่อจากนี้ต่างหาก แล้วริมุรุเลยพูดว่าทุกคนฟังนะอย่างที่เวลาบอกเราจะใช้อสูรที่สร้างขึ้นมาตอนนี้ไปกำจัดผู้บุกรุกเขาวงกต พอเวลาได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นเขาเลยพูดว่าหืมผู้บุกรุก เขายังพูดไม่จบเลยริมุรุเลยพูดว่าใช่แล้วอสูรเหล่านี้คือผู้ปกป้องเขาวงกตของพวกเราเพราะงั้นคนที่เข้ามาก็ต้องเป็นผู้บุกรุกใช่ไหมล่ะ แล้วเวลาตอบกลับมาว่าอย่างนี้นี่เองข้าเข้าใจแล้ว แล้วทว่าในตอนนั้นลามลิสเลยตะโกนขึ้นมาว่าฮะฮะ เวลาที่ได้ยินเสียงลามลิสเลยพูดว่าฮึฮึลามลิสพวกเราน่ะยืนหยัดอยู่ข้างเขาวงกตไปเรียกพวกเขาว่าผู้ท้าทายมันไม่แปลกไปหน่อยหรือไง พอเวลาพูดจบมิลิมเลยพูดว่านั่นน่ะสินะคิดดูแล้วก็จริงอย่างที่เจ้าว่า แล้วต่อมาลามลิสเลยพูดว่า ข้าก็คิดแบบนั้นเหมือนกันละนะ พอเวลาช่วยอธิบายแทนริมุรุลามลิสก็จึงเข้าใจเสียทีตามด้วยมิลิมที่แซงทำเป็นรู้เรื่องรู้ราวไปด้วยริมุรุสงสัยว่าเธอเข้าใจสถานการณ์จริงหรือเปล่าแต่มาต่อที่เรื่องนี้กันเถอะ แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่าเอาล่ะพวกนายคิดว่าพวกเราจะใช้อสูรเหล่านี้ขับไล่ผู้บุกรุกได้ไหม แล้วต่อมาเวลาได้พูดว่าไม่แหวงแหยงอยู่แล้ว เจ้าพวกนี้อ่อนแอเกินไป แล้วก็ต่อด้วยลามาลีสถึงชุดเกราะของข้าจะเท่ดี แต่คิดว่าไม่น่าจะไหวเหมือนกัน ปิดท้ายด้วยเมลิมริมูรุข้าผิดหวังในตัวเจ้าเหลือเกิน เพราะข้าน่าฉลาด เลยดูออกว่าอสูรพวกนี้ฝากความหวังไม่ได้เลยสักนิด พอมิลิมพูดจบริมูรุเลยคิดว่าคืออย่างที่เขาคิดไว้เลยไม่มีผิด พวกเขาต่างแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมา แต่ว่านะ ลามาลิสและมิลิมเอ๋ยทำไมถึงดูถูกกันแบบนี้ล่ะถึงฉันจะรู้สึกขุ่นเคืองนิดหน่อย แต่ในฐานะผู้ใหญ่เห็นว่าจะอดทนไว้ดีกว่า พอริมุรุคิดแบบนั้นเขาเลยพูดออกมาว่า นี่น่ะ ไม่ใช่ว่าจะสร้างเสร็จแล้วจะจบสักหน่อย ต่อไปต่างหากคือของจริง ฉันอยากให้พวกนายนั่งลง แล้วจัดท่าทางให้สบายๆ แล้วหันมาที่จิตก้อนคอ เข้าหาอสูรของตัวเองพร้อมกับท่องว่าสิงสถิต ถึงจะดูเหมือนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่ต่างคนต่างก็จัดท่าทางตามใจชอบ อย่างที่ริบุรุพูด เก้าอี้ในห้องประชุมสร้างขึ้นมาเพื่อความสะดวกสบาย แม้แต่ประสิทธิภาพของหมอนอิงยังจัดว่ายอดเยี่ยมทีเดียว จากนั้นทุกคนก็ท่องออกมาว่าสิงสถิต เป็นเสียงเดียวกันริบุรุก็ร่วมประสานเสียงด้วย ชั่วขณะนั้นกิจิคอนที่ถืออยู่ในมือส่องแสงออกมา ก่อนถูกดูดเข้าไปในอสูรแล้วประสานตัวเข้าด้วยกัน Master Core ภายในร่างนั้นสำเร็จออกมาเป็นอวตารคอแกนจิตวิญญาณอสูรกุญแจสำคัญของการสิงสถิต ขณะเดียวกัน สติสัมปชัญญะของริบุรุก็มืดบอด ก่อนที่ทัศนวิสัยจะถูกเปลี่ยนถ่ายอย่างสมบูรณ์แบบในทันทีริบุรุรู้สึกเหมือนขอบเขตประสิทธิภาพของยานเวทซึ่งเคยใช้งานตามปกตินั้นแคบลง ส่วนความสามารถในการมองเห็นก็แย่ลงในคราวเดียว เนื่องจากประสาทสัมผัสเสมือนทั้งห้ายังอยู่ครบ นี่จึงนับว่าดีกว่าช่วงเกิดใหม่แรกๆเป็นไหนๆแต่ว่านอกจากริบุรุแล้วอีก3คนที่เหลือ ก็ยังไม่เคยผ่านประสบการณ์ที่ว่ามาก่อน พวกเขาจึงค่อนข้างลำบากเอาเรื่องเลยทีเดียวริบุรุคิดแล้วสอดสายตามองไปรอบๆก่อนจะพบกับสเกเลตันที่กำลังทำท่ากายบริหารสไลด์ซึ่งเคลื่อนที่รอบๆด้วยความเร็วผิดปกติผ่านทัศนวิสัยอันคับแคบนั้น นอกจากนี้ยังมี Living Armor ผู้เคลื่อนไหวอย่างเก้งก้างราวกับแผ่นดีบุ๊กที่พังหมดสภาพไปแล้วอีกด้วย เหมือนว่าแต่ละคนสามร่างสามท่า จะประสบความสำเร็จกับการเอาตัวเองเข้าไปสิงสถิตอยู่ในอสูรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวริบุรุเองก็รู้สึกคุ้นชินไปด้วย ไม่ได้ให้อารมณ์แปลกแยกอย่างที่คิดราวกับกำลังอยู่ในร่างของตัวเองอย่างไรอย่างนั้น เพียงแต่ว่าสมรรถภาพลดฮวบลงในรวดเดียว จึงเคลื่อนไหวได้แย่แต่ว่าพอจดจำจังหวะการเคลื่อนไหวไปสักพัก การกระยะตอบสนองก็เป็นไปได้อย่างง่ายดาย ขยับตัวขณะไปตามที่คิดได้ในทันที ทั้งสามคนเองก็คงจะเหมือนกัน ในตอนนั้นก็ได้เสียงตะโกนขึ้นมาว่า นี่มันเจ๋งสุดๆไปเลย หลังจากตรวจสอบสภาพร่างกายใหม่ของตัวเองแบบนั้นอยู่สักพักหนึ่ง ทุกคนจึงได้ร่วมใจเปิดปากตะโกนออกมาว่า ใช่ไหมล่ะ ผลงานวิจัยของฉันเป็นไงบ้าง วิเศษที่สุดยอดเยี่ยมจริงๆริมุรุเอ๋ย สมแล้วที่เป็นริมุรุข้าคิดมาโดยตลอดว่าเจ้าหน่าไม่ธรรมดา การแล้วเชียวข้ามั่นใจในตัวเจ้ามาตั้งแต่ต้นเลย พอริมุรุได้ยินเช่นนั้นเลยคิดว่าพลิกจากหน้ามือไปหลังมือเชียวนะเจ้าพวกนี้ แต่ช่างเถอะเหนือสิ่งอื่นใด คือการที่พวกเขามีความสุขดีต่างหาก แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่า ดูท่าทางจะสำเร็จแล้วสินะ ถ้างั้นตอนที่สิงร่างอสูรแบบนี้ พวกนายควรทำอะไร ไม่ต้องบอกก็รู้ใช่ไหม พอได้ยินคำถามของริมุรุเวลาลายตอบว่า คือถามโง่ๆจะให้พวกข้าออกไปเอง แทนที่จะส่งมอบหมายงานให้อสูรใช่ไหมล่ะ อย่ามาคิดอะไรแผลงๆหน่อยเลยน่าริมุรุ พอเวลาล่าพูดจบริมุรุเลยพูดว่า แบบนั้นแหละ อันที่จริงฉันอยากให้พวกนายลองใช้ร่างนี้ ไปตะลุยเขาวงกตด้วย แล้วต่อมาเวลาเลยพูดขึ้นมาอีกว่าข้ารู้จักนะ ใช่แล้วนี่เป็นเกมสินะ พอเวลาล่าพูดจบมิริมเลยพูดว่าอะไรกันเรื่องจริงเหรอเวลาล่า ต่อด้วยลามิลิสท่านอาจารย์ แบบนี้พวกข้าต้องใช้ร่างนี้ปราบศัตรูใช่ไหม แล้วก็ทำให้มันเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วต่อมาริมุรุเลยคิดว่า สมกับเป็นเวลาล่าเขามองออกอย่างทะลุปรุโปร่งเลยว่าเขากำลังคิดจะทำอะไร ใช่แล้วมันคือ MMORPG เกมแบบเสมือนจริงนั่นเอง หรือพูดง่ายๆก็คือเกมซึ่งมีรูปแบบโลกเสมือนจริง ขนาดใหญ่ ประกอบด้วยผู้คนจำนวนมากเข้าร่วมเล่นในรวดเดียว ประกอบด้วยผู้คนจำนวนมากเข้าร่วมเล่นในเวลาเดียวกัน แต่ผู้ริบรูไม่ใช้เครือข่ายใหญ่ เพราะงั้นควรจะเรียกว่า MO มากกว่า MMO หรือเปล่านะ แต่เอาเถอะเรื่องนั้นยังไงก็ช่าง คอนเซปต์ของริบูรุคืออยากให้ตัวพวกเขาที่อุตส่าห์รังสรรค์เขาวงกตขึ้นมาได้สนุกไปกับพวกมันหลังจากนี้ต่างหาก สรุปก็คือริบูรุเขาอยากเล่นเองนั่นแหละครับ แล้วต่อมาริบูรุเลยพูดว่า ฮือฮือสมแล้วล่ะนะเวลาล่าอ่านความคิดของฉันออกได้ง่ายๆแบบนั้น แต่อย่าเข้าใจผิดเชียวล่ะ ถึงฉันตั้งใจจะพัฒนาออกมาให้เป็นเกมก็จริง แต่นายยังมีเรื่องที่ต้องทำก่อนอยู่ไม่ใช่เรื่องไง พอริบูรุพูดจบเวลาล่าเลยพูดว่าก้าฮ่าฮ่าอย่างนั้นเองเหรือ เจ้าจะให้ข้าใช้ร่างชั่วคราวนี้ไอ้ตะเพิดผู้ท้าทายตัวปัญหา เอ่ยผู้บุกรุกสินะ ดูเหมือนเขาจะเข้าใจอย่างถ่องแท้เลยทีเดียว ใช่แล้วริบูรุคิดว่าจะใช้ร่างอสูรที่เป็นร่างอวตารนี้ขัดขวางทีมของเลียวผู้ลัน ที่กำลังบุกทะลวงเขาวงกตอย่างต่อเนื่องอยู่ อันที่จริงริบูรุได้พิจารณาหาวิธีสนุกๆแบบต่างๆ เช่น อัพเลเวลร่างกายของตัวเองแล้วทำให้มันวิวัฒนาการบ้างละเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ผ่านสังขารอันไม่คล่องตัวซึ่งมีขีดจำกัดทางด้าน skill มาตั้งแต่แรกแล้วบ้างเหมือนอย่างที่ลาบลิสบอกความตั้งใจลึกๆของริมุรุคือเพลิดเพลินไปกับการโค่นล้มอสูร หรือพวกท้าทายเขาวงกตนั้นนั่นแหละซึ่งตัวเขาเองก็ไม่เคยคิดมาก่อนเหมือนกันว่าจะมีประโยชน์แบบนี้ แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่าเอาเถอะถ้าเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วฉันอยากให้ทุกคนสนุกกับการตะลุยเขาวงกตของแท้กันละนะ แล้วต่อมาลาบลิสเลยพูดว่าอ๋อจะต้องการให้พวกเราทดสอบเขาวงกตด้วยตัวเองงั้นสิ พอเธอพูดจบริมุรุก็ได้ตอบกลับไปว่าถูกต้องอีกเรื่องคือร่างอวตารนี้แสดงพลังที่แท้จริงของพวกเราออกมาไม่ได้ใช่ไหมล่ะเพราะงั้นฉันว่าทุกคนอาจจะได้เห็นข้อบกพร่องของเขาวงกตในมุมมองที่ต่างออกไปด้วย แล้วต่อมาเวลาล่าเลยพูดว่า จริงของเจ้าถ้าเจ้าแห่งเขาวงกตออกไปเผชิญหน้ากับผู้ท้าทายด้วยตัวเองก็อาจจะโดนทวงถามถึงความยิ่งใหญ่ในฐานะราชาได้แต่พอสร้างร่างอสูรไร้น้ำยาแบบนี้ปุ๊บ เวลาล่ายังพูดไม่จบเลยริมุรุเลยพูดว่าถูกเพง มันคือแผนการที่จะทำให้พวกนายสามารถปราบผู้บุกรุกได้อย่างสมศักดิ์ศรีโดยไม่ได้อยู่ในฐานะจอมมารหรือตระกูลมังกรยังไงล่ะ พอริมุรุพูดจบมิริมเลยพูดว่าแบบนี้นี่เองน่าสนุกจังเลย มิริมก็ได้เข้าใจสถานการณ์ไปด้วยอีกคนปกติพวกเขาดีแต่ใช้กำลังพอมาอยู่ในร่างที่ไม่คล่องตัวแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่ทีเดียวทุกคนมีท่าทีสัมผัสได้ถึงความสนุกอันน่าตื่นตาตื่นใจ แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่า งั้นพวกเราออกไปปฏิบัติการกันเลยดีไหมต่อด้วยเวลาล่า ต้องปัดฝุ่นแล้วตกแต่งองค์ทรงเครื่องก่อนออกไปสนุกกับเกมสินะ แล้วต่อมาลามลิสเลยพูดว่าถึงเวลาที่ท่อนแขนอันทรงพลังของข้าจะได้ร้องเสียงคำรามแล้วจากนี้ไปการทดสอบท่าไม้ตายที่ 48 จะต้องสนุกมากแน่ๆข้ายังมีเรื่องไม่เข้าใจอยู่นิดหน่อยแต่ก็น่าสนุกดี ผู้ริบุรุลุกขึ้นอย่างคึกคักแล้วรีบรุดไปก่อกวนทีมเรียวคู่ลันเพื่อจัดการไม่ให้พวกเขาตะลุยเขาวงกตชั้นต่อๆไปได้สักพักเพื่อการนาริบุรุจึงวางกลอุบายมากกว่าเดิมอันดับแรกพวกเขาต้องชินกับร่างอวตารเสียก่อน อุปกรณ์เป็นสิ่งสำคัญรองลงมาเพื่อให้ฟื้นจากความตายได้หลายๆครั้งพวกริบุรุเลยติดกำไลฟื้นคืนชีพที่ไม่จำกัดการใช้งานลงไปด้วยแต่ว่าเท่านั้นยังไม่พอร่างอวตารของพวกเขามีแต่อสูรระดับต่ำที่เพิ่งเกิดใหม่ทั้งสิ้นปลาซิวปลาสร้อยอย่างพวกริบุรุในตอนนี้ไม่ว่าจะจู่โจมทีมเลียวคู่ลันแบบกระทันหันอย่างไรก็ไม่ได้ผล หากมีอาวุธชุดเกราะคุณภาพสูงระดับหนึ่งด้วยแล้วก็ แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่าเอาล่ะสิ่งสำคัญที่พวกเราต้องทำก็คือ การรวบรวมเครื่องไม้เครื่องมือไปหาคุโรเบ้แล้วให้เขาช่วยผลิตอาวุธและเครื่องป้องกันให้พวกเราเอง พอริมุรุพูดจบเวลาล่าเลยพูดว่า โอ้ข้าเข้าใจละ ถ้ายังอยู่ในสภาพนี้ก็เป็นได้แค่โครงกระดูกสินะ ต่อด้วยมิริม ฮึ่มเจ้าโง่ร่างของข้าคือสไลม์รุ่นพิเศษที่เคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูง เท่านี้ก็ใช้ได้เหลือเฟือแล้วน่า แล้วต่อมารามิริสพูดว่า นี่ข้าเป็นชุดเกราะนะ แต่ว่าถ้าติดชุดเกราะเพิ่มเข้าไปอีกได้ไหม ก็ร่างของริมุรุนี่เดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัวของริมุรุนะครับ เพราะว่าอาจจะมองไม่รู้เรื่องกัน เพราะร่างของริมุรุเป็นแค่วิญญาณนะครับ เป็นคล้ายๆกับเปลวไฟที่อยู่ใกล้ๆของรามิริสนะครับ พอมีวิธีอยู่ไม่ใช่เหรอยังไงก็ลองไปดูก่อนเถอะน่าถ้ามิริมไม่ต้องการอาวุธเราก็ฝากดูแลบ้านด้วยล่ะ พอริมุรุพูดจบมิริมเลยพูดว่าอย่ามาพูดว่าถึงสังขารข้าจะใช้การได้ แต่อาวุธก็ยังจำเป็นอยู่นั่นแหละ พอริมุรุได้ยินเช่นนั้นเลยคิดว่า เอาแต่ใจจริงๆเลยนะรายนี้ พูดตรงๆตั้งแต่แรกก็สิ้นเรื่อง ก็คลิปนี้ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ เราไว้พบกันใหม่คลิปหน้า